Taproot กำลังจะมาและมันเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin เกี่ยวอะไรกับนักขุด Bitcoin มันเป็นเทคโนโลยีอะไรทำไมมันถึง เริ่มมีความนิยมใช้มากขึ้น วันนี้เราจะมา บอกถึงว่า Taproot คืออะไร และทำไมมันถึงเป็นที่นิยมสำหรับนักขุด เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ Taproot นะครับ เราพูดถึงเรื่องของ Taproot คืออะไรนะครับ และทำไมมันเริ่มนิยมมากขึ้น เรามาเจาะประเด็นนะครับว่า Taproot คืออะไรนะครับ Taproot โดยทั่วไปก็คือ Bitcoin Soft Fork นะครับ ที่กำลังส่ง Bitcoin นะครับ ซึ่ง Bitcoin ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยเรื่องของการขุดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย เป็นความส่วนตัวมากขึ้น และกินเนื้อที่น้อยลงนะครับ สิ่งสำคัญพิเศษของเครือข่ายมันจะช่วยแบ่งเบาภาระต่อธุรกรรมของบล็อกนะครับ คือมีการ ที่ ขยายนะครับ memory ของบล็อกนะครับของ Bitcoin มากขึ้น และมันช่วยปรับลดค่าธรรมเนียมได้เพียงแต่เพียงเล็กน้อยนะครับ ส่งผลต่อค่าธรรมเนียมธุรกรรมที่ลดลงนะครับ ดังนั้น Taproot นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถ ช่วยเหลือนะครับ ที่จะ ทำให้ นักขุดเนี่ยนะครับ ได้ล่วงรู้เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเนี่ยร่วมกันและตัดสินใจร่วมกันในการขุดนะครับนั้น Taproot เนี่ยใช้ศัพท์อันหนึ่งนะครับที่เรียกว่า เป็นทางเลือกแทนลายเซ็นนะครับ โดยใช้ตัวย่อว่า ECDSA นะครับเป็นปัจจุบันนะครับ พวกนี้มันจะสามารถช่วยนะครับในการที่ทำให้นักเทรด นักขุดต่างๆนะครับ ที่มาจากทุกสารทิศนะครับ หรือ ในหลายๆที่เนี่ย ได้รับข้อมูลรวมกัน และมีการอนุมัติในการทำงานร่วมกันนะครับ ฉะนั้น Taproot ในตอนนี้ถ้าพูดโดยทั่วไปนะ การยอมรับนะครับ ก็ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับถึง 100% นะครับ โดยนายเอ็ดเวิร์ดนะครับสโนเดนนะครับ ก็ได้ออกมาแย้ง Taproot นะครับ อาจจะไม่เป็นผลดี ก็ได้นะครับ และเป็นอันตรายก็ได้ นะครับ อันนี้เราก็บอกไปทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Taproot คืออะไรนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Taproot เนี่ยทำไมถึงเริ่มเป็นที่นิยมนะครับ เราจะไม่เจาะรายละเอียดตามเนื้อข่าวนะครับ ที่ออกมาประมวลผลนี้มากนะเพราะว่ามันเป็นศัพท์เฉพาะนะครับ เราขอจะเจาะรายละเอียดตรงนี้นะครับว่า Taproot เนี่ยทำไมเริ่มได้รับความนิยม เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Taproot เนี่ยมีการอัปเดต นะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin โดยเฉพาะการเกิดเหตุการณ์ตอนช่วงการเกิด Halving นะครับ หรือ Six West นะครับ ที่เป็นครั้งสุดท้ายประมาณปี 2017 นะครับ และเป็นการส่งสัญญาณที่ การเป็นที่ยอมรับนักขุดนะครับและถูกล็อกไว้น่าจะมีการใช้ตอนเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ Taproot นะครับกำลังจะมานะครับเนื่องจาก Bitcoin เนี่ยเป็นระบบ Decentralized มันต้องผ่านการอนุมัติของนักขุดก่อนนะครับซึ่งมันจะไม่สามารถถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้คือ ไอ้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับนักขุดในแต่ละหลายที่หลายๆคนเนี่ยมันไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้นะครับฉะนั้น Taproot เนี่ยจะมาช่วย ในการตัดสินใจนะครับของนักขุด หลายๆคนนะครับเพราะโปรแกรมของมันนี้เองนะครับนั้น ผู้โดยทั่วไปนะครับการทำงานของ Taproot เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ระบบของมันนะครับที่เป็นระบบพื้นฐานว่าช่วย ลดค่าธุรกรรมวิเคราะห์ได้เร็วขึ้นมีเนื้อที่มากขึ้นแล้วก็มันช่วยให้การกำเนิดของ Bitcoin ได้รวดเร็วขึ้นมันจะมีการแก้ไขสถานการณ์บางอย่างนะครับที่เกิดขึ้น กับตลาดของนักขุดนะครับอย่างเช่น Bitcoin บางครั้งเนี่ยระบบเนี่ยมันรันนะครับทำให้ Bitcoin เนี่ยเกิดขึ้นมาเร็วไปนะครับดังนั้นพอเกิดขึ้นมาเร็วไปเนี่ยมันจะมีการจำกัด จำนวนนะครับจำกัดการขุด นะครับว่าควรจะเว้นช่วงเท่าไหร่มันถึงจะดี สรุปโดยประมาณนี้ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับคือเรื่องของ บางครั้งเนี่ย มันขุด Bitcoin ขึ้นมาเยอะเกินไปใช่ไหมครับมันเร็วเกินไปนะครับ Bitcoin มันเกิดขึ้นมาเร็วเกินไป บางครั้งเนี่ย นักขุดเนี่ย เขาต้องการ cancel นะครับในการขุดเขาก็เลยต้องถอดปลั๊กนะครับเกี่ยวกับ ไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ใช้การขุดนะครับฉะนั้น ไอ้ระบบเนี้ยนะครับก็จะ หรือของระบบของ Taproot นะครับก็จะช่วย ปรับสภาพนะครับเพื่อให้มันมีการปรับ การขุดในแต่ละครั้งเนี่ย ให้เสถียรมากยิ่งขึ้นแม้ Taproot นะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยสำหรับนักขุดในหลายๆด้านนะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า Taproot เนี่ยมันจะช่วยในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะการที่จำกัดเสถียรภาพนะครับในการขุด นั้นการขุดถ้ามีการขุดเยอะเกินไปมันก็จะลดนะครับถ้า ขาดในการขุด นะครับในบางครั้งอ่ะอย่างเช่นบาง นักขุดบางคนเนี่ยก็ถอดปลั๊กออกนะครับเนื่องจากไม่ยอมที่จะทำการขุดต่อนะครับระบบเนี่ย มันก็จะเกิดการแออัดเกินไปนะครับฉะนั้น Taproot เนี่ยมันจะค่อยๆประมวลผลนะครับแล้วก็ทำตามระยะเวลาของมันนะครับเพื่อจะทำให้การขุดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากที่สุด ผมบอกรายละเอียดเฉลี่ยประมาณตรงนี้นะครับก็เป็นความเข้าใจที่เป็นศัพท์เทคนิคที่ค่อนข้างเข้าใจยากนะครับเกี่ยวกับการขุด Bitcoin นั่นเองแต่มันจะหลักๆนะครับมันก็จะช่วยประมาณนี้นะครับก็คือทำให้การขุดเนี่ยมันมีความปลอดภัยนะครับมี ความเป็นส่วนตัวนะครับ และก็กินเนื้อที่น้อยลงนะครับ และมันจะช่วยแบ่งเบาเครือข่ายนะครับ และปรับขนาดบล็อกนะครับ และสามารถที่จะเพิ่มขนาดได้มากขึ้น และก็ทำให้ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันถูกลงเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้นักขุดต่างๆเนี่ยเริ่มสนใจใน Taproot มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าการขุด Bitcoin ในอนาคตน่ะมันก็จะยากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในปี 2000 น่าจะเป็น 2023 นะครับ จะมีการเกิด halving ของ Bitcoin เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และการขุด Bitcoin เนี่ยก็จะมีความ ปั่นป่วนมากพอสมควรนะครับ ดังนั้นเทคโนโลยี Taproot เนี่ยก็ยังเป็นที่ตอบคำถามว่าจะเอามาใช้ได้ อย่างแพร่หลายหรือไม่ จะยอมรับใน ส่วนของทุกคนหรือไม่ อันนี้เราก็ต้องไปติดตามกัน และท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ คอนเทนต์นี้มีประโยชน์กับท่านหรือไม่ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เราจะ พาท่านผู้ชมไปนะครับ เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทุกคนก็สามารถหาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ